รถไฟฟ้าจากจีนกำลังเข้า
Chinese electric cars are hitting Brazil's market at
สู่ตลาดบราซิลด้วยราคาที่ถูกมาก เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเกรงว่าการทะลักเข้ามาของรถไฟฟ้าจีนอาจทำลายงานในประเทศ และทำให้การผลิตในประเทศหยุดชะงัก เรือลำนี้ถือเป็นเรือบรรทุกรถที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีพื้นที่บรรทุกเทียบเท่ากับสนามฟุตบอล 20 สนาม ล่าสุดเรือลำนี้ได้จอดเทียบท่าที่บราซิลอีกครั้ง โดยส่งรถหลักหมื่นคันที่ผลิตโดยยักษ์ใหญ่ของจีน BYD แม้ว่านั่นอาจหมายถึงรถราคาประหยัดสำหรับผู้ซื้อในประเทศ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่พอใจกับรถที่มาใหม่นี้ ผู้ผลิตรถบราซิลกล่าวว่า การทะลักของรถราคาถูกกำลังคุกคามความอยู่รอดของพวกเขา อีกอร์ คันเวตเป็นประธานสมาคมผู้ผลิตรถยนต์ของประเทศ
No momento em que
เขากล่าวว่าการนำเข้าเป็นสัญญาณว่าการนำเข้ารถจากต่างประเทศนั้นดีกว่าการผลิตในบราซิล BYD ได้พัฒนากองเรือเพื่อเสริมความทะเยอทะยานในต่างประเทศ และขณะนี้บราซิลเป็นเป้าหมายหลัก ตลาดรถของบราซิลใหญ่เป็นอันดับ 6 ของโลกตามปริมาณ โดยกลุ่มอุตสาหกรรมกล่าวว่า บริษัทจีนกำลังใช้ประโยชน์จากภาษีนำเข้าที่ต่ำ พวกเขากำลังเรียกร้องให้รัฐบาลเสนอแผนการจัดเก็บภาษีที่สูงขึ้น เพื่อปกป้องผู้ผลิตในประเทศ ในภูมิภาคอื่นๆ รวมถึงสหภาพยุโรปและสหรัฐอเมริกา ได้ดำเนินการอย่างรวดเร็วมากในการกำหนดภาษีให้สูง BYD และบริษัทจีนอื่นๆ ต่างเร่งขยายกิจการในต่างประเทศ ท่ามกลางการแข่งขันที่รุนแรงและกำไรในประเทศที่ลดลง โดยรวมแล้ว คาดว่าการส่งออกรถของจีนไปยังบราซิลจะพุ่งสูงขึ้นเกือบ 40% ในปีนี้ เป็นประมาณ 200,000 คัน BYD ยังมีแผนในการผลิตรถในประเทศบราซิล แต่เรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกัน ในตอนแรก รัฐมนตรีแสดงความยินดีกับการที่ BYD ซื้อโรงงานเก่าของ Ford โดยกล่าวว่าจะช่วยสร้างงานได้ แต่การสืบสวนเรื่องการใช้แรงงานอย่างผิดวิธีในโรงงานทำให้ต้องเลื่อนแผนการผลิตเต็มรูปแบบออกไปเป็นช่วงปลายปีหน้า สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นจะได้รับการจับตามองอย่างใกล้ชิดทั่วโลก โดยเฉพาะในยุโรป นอกจากนี้ BYD ยังเร่งเพิ่มยอดขายอย่างรวดเร็ว และระบุว่ามีแผนจะเริ่มผลิตในท้องถิ่นก่อนสิ้นปีนี้